<laughs> ว่าเป็นยังไงอู้เดี๋ยวแล้วพี่น้องได้ออกแล้วเขาจะว่าแกตรงกระดองมันงัดอึ๊บอู้อู้เขาเจ้าหนึ่งมาให้แล้วค่ะหนึ่งเรียบร้อยเลยค่ะไข่ลงนี่เนาะพี่น้องเนาะฮัดไข่หลายเติบอยู่ค่ะคุณอืมไข่เยอะเลยอ่ะไข่เยอะตำซั่วกระปุดอืมอีหยังอีหยังเลยพี่น้องไม่ใหญ่คักเนี่ยเนี่ยโอ้สวัสดีค่ะสาวเดือนจากมาพบพ่อกับกับบรรยากาศนอกบ้านกับพี่น้องค่ะบรรยากาศดีๆกินกับปูแมงมุมค่ะปูแมงมุมทะเลค่ะตัวนี้เอ่อเกือบหกยูโรค่ะเอาหกไปคูณสามสิบแปดมาจ้ะเงินไทยเฮาอะจักบาทเดี๋ยวสาวเดือนสิบอกให้เบิ่งว่าตัวนี้กี่บาทล่ะจักจักจักขีดเนาะเดี๋ยวเด้อบ่แน่ใจนะอุ้ยเครื่องโลเหมือนเด้อพี่น้องนี่ครึ่งกิโลค่ะตัวนี้ตัวนี้ครึ่งกิโลยี่สิบเอ็ดกรัมห้าห้าขีดยี่สิบครั้งแรกค่ะพี่น้องค่ะเออเขาอยากลองมึงคุณสามีใจดีซื้อให้ <laughs> มาตำซั่วค่ะพี่น้องแล้วก็ผักคะน้าอืมและดีดและดีดอยู่ข้างหลังผักอัญญะสวนคือเก่าค่ะผักบุ้งผักซีสีหอมมาบัดพี่น้องเอ้ยคำแล้วพี่น้องจ้าขอแก้ขอกินยาซางแก้ <laughs> ปูข้าวกันได้จ้ะเด้อยาสร้างแม่เป่ากินก่อนเขาเพราะว่าจังบ่เป็นสร้างเออปั่นเล็กน้อยแล้วจ้ะ <laughs> อืมตำซั่วบักทั่วว่าไปอืมแบบมาแกะมันกันแกะเป็นบ่ล่ะอืมแกะไงล่ะแม่มันตัวใหญ่จ้ะเขาจะแกะได้บ่ที่รัก <laughs> เอาอยู่เป็น <laughs> ว่าเป็นยังไงอู้เดี๋ยวแล้วพี่น้องได้ออกแล้วเขาจะว่าแกะตรงกระดองมันงัดอึ๊บอู้อู้เขาเจ้าหนึ่งมาให้แล้วค่ะหนึ่งเรียบร้อยเลยค่ะอืมมันก็บ่แม่นคือปูสดแล้วจ้ะปูหนึ่งเนาะอืมล่ะเนื้ออย่าหลายอยู่จ้ะเนื้อเยอะเนื้อเยอะอยู่ว้าวข้างหลังก็จะเป็นลักษณะเป็นขนนะจ๊ะมาบัดอืมกินยังไงล่ะกินเป็นบ่น้อบัด <laughs> แรกว่าสิกินน้ำจิ้มซีฟู้ดอืมมันแห้งนะจ๊ะเนาะมันแห้งแล้วเนาะไข่มันค่ะ อืม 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 แซ่บ อืม ไข่มันคือไข่ปลาจ้ะ อืม C'est bon ที่หลัง อืม You try the egg, very good. Try เนาะ บอกเขาว่ากิน อืม ว้าว C'est bon. อืม <laughs> พวกข่อยก็บ่เคยกิน อืม อืม รสชาติแซ่บอยู่เด้อจ้ะ อืม เพราะว่าเขานึ่งไว้มันเลยแห้งๆ อืม มันไข่นะ ไข่ลงนี่เนาะพี่น้องเนาะ อัดไข่หลายเติบอยู่ค่ะคุณ อืมไข่เยอะเลยอ่ะ ไข่เยอะไข่เยอะ อืม อืมครับ ข้าวปุ้น ตำซั่วข้าวปุ้น อืมครับ บรรยากาศ สิสองทุ่มแล้วพี่น้อง
J'avais dit mange
วันนี้วันหยุด ไปซื้อมา
que j'avais acheté avant-hier.
ซื้อปู
Je l'ai retrouvé.
Il y a des beurre partout. Sur les courgettes qu'on a reçues.
Ah bah ça c'est bon.
Donc combien ça me dit bien.
Il n'a pas cuit.
อืม
J'ai déjà cuit.
ไข่หลายจ้ะ
Bah oui.
อืมไข่หลาย อืม จะบุ้ง ใช่ ไว้ เนาะ ไข่แซ่บคือไข่ปลา
Vas-y, passer Antoine.
ว้าว อืมหลายพี่น้องไข่หลายหลาย
Je savais qu'il était de retour.
อื
Oh oui, avec
มแซ่บ
Tu m'avais pas dit.
ครั้งแรก วาสนาได้กินปูค่ะ ปูยักษ์แบบ <laughs> อยู่ไทยบ่เคยได้กินนะจ๊ะ
C'est agréable. Tu vois maintenant.
มันมีวาสนาได้กินอ่ะ
Matin et soir, il fait vraiment sec.
มาอยู่นี่จะมีวาสนาได้กิน
Pas trop chaud, bah, tu ouvres tes fenêtres le soir.
Alors, je me suis rendu compte aujourd'hui en me promenant sur mon balcon que je vois pratiquement trois cent soixante degrés.
ไข่ หลายค่ะ ไข่เยอะมาก
Je vois le jaillit, je vois les, je vois les petites varennes ici.
เขาว่า ขาคงต้องหาแนวมาทุบ อันนี้อะไรมันได้ไหมพี่
C'est incroyable le paysage que t'as de là-haut. Incroyable.
ไข่แล้วสิเม็ดน้อยๆนะพี่น้อง คือไข่ป่าเลย
Et puis, sur mon balcon, je peux y mettre un deuxième ameublement.
อืม
Ah oui, si c'est ça reste considéré.
อืม เนาะอืมแซ่บเลยล่ะ
Alors, entre mon frigo et le mur,
สมราคาอยู่แซ่บมันดิ
j'ai un espace, tu vois, qui est exactement de dix-sept centimètres. Et j'ai vu que on trouve des, tu vois, un petit meuble en plastique, un tiroir, tu peux en mettre des choses dedans.
อืม <laughs> ครับมาจ้ะอืมขนาดน้ำมามาสอง บวบ อืม มีเวลาให้กินเลย ใครบ่มีเวลาอยู่จ้ะหยุดมือเดียวอาทิตย์ละเที่ย หยุดละมื้อ มีเวลาเฮ็ดราดหน้าเนาะ
Les roses, elles sont déjà reparties, hein. Elles sont belles.
มันไข่มันเหรอ แดงสวย ก็จะหนัก ไข่กับมัน อืม เลือก
Je vais lui rentrer ce couteau parce que ils vont rester là.
อืมมันข้างในเป็นไข่คนแอบ
On va dire cache-cache.
Ah, elle était contente. Elle est mignonne parce qu'elle a les dessins, les jaunes.
Hein?
C'est là que tu vas une grande fille.
อืมนี่ก็เล่มต่ออืม บางเพอเวอร์อยู่ <laughs> ง่ายหลาย แซ่บจ้ะ ยำปลาแดกแซ่บ วาสนาพี่น้องเอ้ย กินไปโลดจ้ะอืม มีโอกาสเลยกินเนาะ แต่อีหยังมันกินได้ปะ อืมน้องไข่มาเพื่อก็ เปิดบัง กินไข่มันเลยเนาะ ป้าเป็นไง อืมแดงจริงคือ ต้องหามีดมาสับบ่ ป้า อืม ตัก ตำซั่วใช่แบบแม่ฮะ อืมจะร้องจะร้องอืม อืม จะร้องให้รางวัลเจ้าของ ครับ แต่ว่าคุณสามีซื้อให้กินจ้ะ เงินเรา อืม เริ่มผักที่หอม อืม ต้องหักค่ะแต่ว่า เป็นผัก อากาศเย็นเนี่ยจ้ะค่ำมา ตำซั่ว หมกละ
Je vais prendre rendez-vous à la banque pour... Euh... Non, non, parce que la semaine prochaine, je suis pas libre.
Mais plus fort aussi.
Ouais.
Parce que sinon, ils vont, ils vont pas savoir, ils vont paniquer.
Ah, ils vont paniquer quand je vais leur rendre les sous?
Non, parce qu'ils savent pas, tu vois, les rendez-vous, ils, ils savent pas comment organiser le rendez-vous. Tu vois, ils ne pas, donc c'est pas des, c'est pas des vrais banquiers.
หักบอกนะเดี๋ยว หักได้บ่ อืมคือแข็งแต่ อืม อืม เนื้อแล้ว แต่ว่า อืม ต้องหาน้ำมาทุบ มาหาแนวมาทุบอยู่อืม น่ะ ปูเนาะพี่น้องกินจังซี่ล่ะ มันบาก แต่แซ่บ
Pourquoi? Parce que si t'es dans pas, pourquoi tu vas faut y aller
Motif. Souscrire et gérer, et gérer vos crédits.
Oui.
Sinon, autre.
Ouais, ouais, ouais.
Comme ça, ils pensent.
Non, mais attends. Soit on avait demandé un rendez-vous dans l'application. Ok. Tu lui envoies un mail, un message sécurisé. Un message.
ตำซั่วก็แซ่บ
Oui, voilà, je veux un rendez-vous pour.
อืม
Alors, messagerie.
หักไปแบบนี้ มันแข็งๆเลยจ้ะ อืมอันมันมันหรอครับพี่น้อง อืม อืม
Ils mettent euh,
อืมขออนุญาต
euh, objet, remboursement crédit.
ลุยค่ะ อันนั้นมาตบทับ ทับกินเอา คำนี้ไปละ ครับ ตำซั่วแซ่บ
Saisir un rendez-vous
อันนี้ใช้พริกแห้ง
pour.
พริกแห้งกับพริกสดจินดาแดง
Des désirs, c'est.
พริกกะเหรี่ยงบ่ไหวค่ะ สุดยอด
Ouais,
Non, pas du tout. Donc c'est pour pas dire je veux.
อุ้ยเอาละพี่น้องจ้านั่งกินแทบปู <laughs> แห้งบ่เบิดอยู่จ้าจนค่ำ <laughs> แซ่บหลายจ้ะแซ่บอืมแซ่บอีหลีจ้ะแต่ว่า กินดูบ่ได้ดอกจ้ะมันแพงอืม วาสนาแหละจ้ะวาสนาเที่ยเดียวได้กินแต่ว่าให้ซื้อกินแพงแบบบ่เอาค่ะ ซื้อกุ้งซื้อปลามากินดีกว่า <laughs> มันได้กินน้อย นำนั้นมีแต่ขากับกระดูก <laughs> แล้วพี่น้องมาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางสาวเดือนไกลบ้านสาวเดือนคำตาสวดสาวเดือนชาแนลฝากกดติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้จ้ะพบกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ